กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC นะครับ มาสรุปผลบั้งไฟขนาดท่อ 1 ท่อ 2 ท่อ 3 นิ้วบางส่วนนะครับ 10 ธันวาคม 2567 ณ สนามบากหย่ายนะครับ บั้งที่ 1 นะครับ หมวยร้อยเอ็ดนะครับ ขนาดท่อ 1 นิ้วนะครับ 140 ถึง 160 หายจาวนะครับ บั้งที่ 2 บุ๋มบิ๋มนะครับ ขนาดท่อ 1 นิ้วนะครับ 40 60 ได้ 2 คะแนนไม่ผ่านนะครับ น่าจะแตกบ่ <laughs> จวดตุ่มบ่นะครับ บั้งที่ 3 พ่อต่าวเฮงนะครับ ขนาดท่อ 1 นิ้ว 40 70 นะครับ ได้ 210 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 4 ส.ลุงโลดนะครับ ขนาดท่อ 2 55 60 ได้ 285 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 5 กทม. นะครับ 60 เบอร์เดียวได้ 200 พอดีไม่ผ่านครับ บั้งที่ 6 พรเทวดานะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 60 เบอร์เดียวได้ 300 พอดีผ่านครับ บั้งที่ 7 ป๋าคอใหญ่ <laughs> นะครับ ขนาดท่อ 2 65 70 นะครับ ได้ 320 คะแนนหวานเจี๊ยบนะครับ ผ่านนะครับ บั้งที่ 8 สามดาวนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 60 65 ได้ 185 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 9 พญาอินทรีนะครับ ขนาดท่อ 2 65 75 ได้ 260 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 10 เรมิตานะครับ บวกไอลันนะครับ 80 เพียง 300 นะครับ โอ้ เป็นตากำนะครับ แต่ราคาใดก็บ่อยู่ครับ ได้ 370 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 11 หนุ่มโพนขวาวนะครับ 60 65 ได้ 260 คะแนนจ้าวครับ บั้งที่ 12 เบนซ์นำชัยนะครับ 70 เบอร์เดียว ได้ 320 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 13 สมคิดการเบาะนะครับ 60 65 ได้ 260 คะแนนจ้าวเกิบนะครับ บั้งที่ 14 เขยโนนตาลนะครับ 60 70 ได้ 165 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 15 นะครับ พ่อสารคามนะครับ 70 เบอร์เดียว ขนาดท่อ 2 ได้ 310 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 16 สาวอำนาจนะครับ ขนาดท่อ 2 70 90 ได้ 270 คะแนนจ้าวเกิบนะครับผม บั้งที่ 17 นะครับ น้องยาย่านะครับ ขนาดท่อ 2 60 65 ได้ 265 คะแนนนะครับ จ้าวหมวกนะครับ <laughs> บั้งที่ 18 น้องกำปั้นนะครับ ขนาดท่อ 2 75 85 ได้ 350 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 19 หนุ่มโพนขวาวนะครับ ขนาดท่อ 2 70 เบอร์เดียวได้ 100 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 20 คนคอกไก่นะครับผม ขนาดท่อ 2 นะครับ 55 60 ได้ 290 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 21 สามอนงนะครับ 85 95 ได้ 295 จ้าวหมวกนะครับ บั้งที่ 22 น้องไทเกอร์นะครับ ขนาดท่อ 2 60 65 นะครับ ได้ 270 คะแนน ผ่าน 5 วินะครับผม 5 วิทำงานนะครับ แก้วนะครับ บั้งที่ 23 ละอองดาวนะครับ ขนาดท่อ 2 75 80 ได้ 290 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 24 เก่งเจริญนะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 300 พอดีผ่านครับ บั้งที่ 25 นครธงครับ ขนาดท่อ 2 50 55 ได้ 295 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 26 ผู้ใหญ่บ้านนุนะครับผม ขนาดท่อ 2 50 60 ได้ 280 คะแนนหวานจ้วยเลยนะครับ ผ่านครับ บั้งที่ 27 นะครับ ป๋างอกนะครับ ขนาดท่อ 2 75 95 ได้ 338 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 28 หนุ่มโพนขาวนะครับ ขนาดท่อ 2 65 เบอร์เดียวได้ 255 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลยนะครับ บั้งที่ 22 สส.ก้องนะครับ ขนาดท่อ 2 70 80 ได้ 317 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 30 ส.พรพิมลนะครับ 60 70 นะครับผม ขนาดท่อ 2 ได้ 145 คะแนน ไม่ผ่านครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ